อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะ นะมาคำนวณต่อยอดให้นะหลักหน่วยล่างสามตัวมาหนึ่งตัว ครับเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วเข้าจริงตามนี้เลยนะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาผมไปเน้นเด่นไปที่เลขห้านะฮะมันก็ไม่มาถ้ามันมาที่เลขสี่นี่นะสมาชิกนะที่หลักอ่าหลักหน่วยล่าง ฮะที่หลักหน่วยล่างไม่ใช่หลักหน่วยบนนะสมาชิกนะที่เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วแล้วก็มาดูสูตรนี้นะฮะเด่นล่าง เดินดีนะครับเป็นสูตรผมทำให้ดูเข้าจริงตามนี้ สำหรับสูตรนี้จะเดินประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นๆแต่เดินดีนะครับส่วนมากจะมาที่ หลักหน่วย ล่างเหมือนกันนะสมาชิกนะส่วนมากจะมาที่หลักหน่วยล่างสี่งวดเลย นะครับเพิ่งมาเข้าหลัก หลักสิบบนงวดหลักสิบล่างงวดที่ผ่านมา ถ้าเทียบก็เทียบเป็นหลักหน่วยล่างทั้งสองสูตรได้เหมือนกันนะสมาชิกนะ เอาหลังจากที่ดูนะฮะ เลขห้าตัวมาครบล่างต่อจากงวดที่แล้วนะใครที่ยังไม่เห็นนะครับ เลขห้าตัวมาครบล่างไปย้อนดูได้คลิปเมื่อวานนี้วันนี้ก็มาดูหลักหน่วยกันมั่งนะสมาชิกนะ จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะก็ดูกันไปยาวๆเลยสำหรับสูตรที่เข้า นะครับก่อนที่เข้าไปดูสูตรกันผมขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่อง แอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆมาแจกจ่ายสมาชิกต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ คำเตือนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ก็ผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกแยกแยะ แล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องของผมนะครับไม่ว่าจะ ช่องแอดทอนตำราพารวยไม่ว่าจะช่องแอดทอนนักคำนวณแล้วก็ช่องเล็กนี้ก็คือช่องแอดทร ชาแนล ครับผมขอขอบคุณทุกๆท่านนะ บางท่านนะครับติดตามผมมานานนะครับ มันก็มีทั้งเข้าทั้งหลุดบางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดนะฮะให้สมาชิก วิเคราะห์พิจารณาดีๆนะฮะสมาชิกนะเพราะว่า บางครั้งนะผมเห็นสมาชิกนะครับ เห็นมันเข้าสองสามงวดติดๆกันมาก็ ทุ่มเต็มที่ นะสูตรมันหลุด บางครั้งสมาชิกก็ จะเดือดร้อนด้วยตัวตัวสมาชิกเปล่าๆนะสมาชิกนะ ก็ให้พิจารณานะครับสมาชิกก่อนที่จะทำอะไรก่อนที่จะตัดสินใจนะที่จะเชื่อสูตรที่ผมนำมาคำนวณให้นี้นะฮะให้คิดไต่ตองแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีๆนะสมาชิกนะ นะครับถูกผิดผมก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ยังไงผมก็อยากให้สมาชิกถูกหวยอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้ามันหลุดนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยเพราะสูตรผมทำไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ครับเอามาดูหลักเด่นล่าง เดินดีกันก่อนนะฮะ ถ้าผมทำไปดูก็เข้าตามนี้เดี๋ยวมีวิธีทำให้อ่ะงวดแรกนะสมาชิกนะเด่นล่างเดินดีสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้สูตรสองตัวอันนี้ผลออกนะฮะ งวดแรกสูตรได้สองกับสี่ผลออกศูนย์ สองนะก็ มาที่เลขสองนะที่ ครับ มาที่เลขสองที่หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนะครับ ที่หลักหน่วยล่าง เป็นสูตรระยะสั้นๆนะสมาชิกนะสูตรระยะสั้นๆอ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะฮะถูกงวดที่หนึ่ง เอางวดที่สองนะครับ สูตรได้เลขสองกับเลขสี่อีกนะสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะมาได้ทุกหลักแต่เน้นหลักหน่วยนะฮะผลออกเก้าสอง อ่ะก็มาที่เลขสองอีก ครับที่ หลัก หน่วยล่างนะถูกเป็นงวดที่สองตามสูตรนะสมาชิกนะ ตามสูตร อ่ะงวดต่อมางวดที่สามนะ สูตรเด่นล่างเดินดีได้เลขเก้ากับเลขหนึ่งนะถูกผลออกหกหนึ่ง อ่ะวันนี้เลขหนึ่ง ครับก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่สาม ก็เน้นมาที่หลักหน่วยนะมันเข้าหลักหน่วยจากห้างวดเข้าหลักหน่วยสี่งวดเลยนะสมาชิกนะ อ่ะ งวดที่สามเอามาต่อกันงวดที่สี่นะสูตรเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขสามกับเลขห้านะครับผลออกห้าสาม เอางวดนี้มาทั้งสองตัวเลย ห้าสาม สูตรนะฮะ เน้นมาที่หลักหน่วยนะฮะ แต่ มาได้ทุกหลักนั่นแหละฮะสมาชิกนะมาได้ทุกหลัก เด่น ล่างนะสองตัวมาหนึ่งตัว อ่ะวันนี้มาครบเลยที่สิบหน่วยล่าง ครับ ถูกเป็นงวดที่สี่นะครับสมาชิกนะถูกงวดที่สี่ตามสูตร อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะฮะสมาชิกนะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยอย่างผมนี่ก็โอ้โห ตอนนี้อยู่ๆฝนก็ตกลงมานะเดินทางไปก็เปียกฝน นะเป็นไข้เลยผมงอมพลามเลยนะเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปวดหัวด้วย นะ อ่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยสมาชิกนะอ้าวงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขเก้ากับเลขหนึ่งผลออกหนึ่งสี่ อ่ะ วันนี้ก็เลขหนึ่งนะครับก็มาที่หลักสิบล่างถูกเป็นงวดที่ ห้าถูกงวดที่ห้าตามสูตร นะครับ เลขสองตัวมาหนึ่งตัวเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมชนให้นะสองสูตรเลย ครับชนให้ว่าจะมาตัวไหนนะสมาชิกนะ อ่ะสูตรนี้สองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขตัวไหนไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะเดี๋ยวล่างเดินดี นี่ฮะวิธีทำนะสมาชิกนะ วิธีทำนะนำหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขแปดคงที่ นะครับอ่ะสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้า บวกแปดนะได้สาม สามบวกแปด ฮะสามบวกแปดก็ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะฮะ ลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่มไปสองแต้ม นะครับก็จะได้เลขสามอ่ะงวดนี้หนึ่งกับสามนะฮะมาที่ นะครับ สิบ หน่วยล่างหนึ่งตัวนะฮะมาที่สิบหน่วยล่างหนึ่งตัวนะสมาชิกนะส่วนจะมาตัวไหนก็ให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกดีๆนะครับสมาชิกนะ อ่ะ หนึ่งสามนะฮะสูตรนี้ ครับยังเป็นเลขคี่อยู่ นะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณา หนึ่ง นะสาม ลงให้ งวดประจำวันที่ ครับ สิบหก แปด ห้าสมาชิกนะฝากพิจารณาด้วย หนึ่งสาม อ่ะผ่านไปแล้วสูตรที่หนึ่ง นะสมาชิกนะอ่ะมาต่อกันสูตรที่สอง นะสูตรที่สองเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วหลักหน่วยล่าง นะหลักหน่วยล่าง สามตัวมาหนึ่งตัว งวดที่ผ่านมาพ้นออก ครับพ้นออกหนึ่งสี่ พ้นออกหนึ่งสี่ตรงตามปกเลยนะสมาชิกนะ หลักหน่วยล่าง เลขสี่ เต็มๆสำหรับสูตรนี้ฮะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ ไม่มีแก้ไขตัวเลข ครับไม่รู้จะแก้ไขไปทำไม นะเพราะสมาชิกก็ติดตาม นะเขารู้เขาก็ด่าไตหานะ ถ้ามาแก้ไขตัวเลขนะฮะไม่มีหรอกฮะสมาชิกนะไว้ใจได้นะครับ มีแต่ถ้าสูตรมันหลุดผมก็ ผมก็จะโละสูตรแค่นั้นเองแล้วก็จะนำสูตรใหม่มาต่อยอดให้ นะถ้าสูตรเก่ามันเข้าแบบนี้ก็ นำมาต่อยอดให้อ่ะ เข้านะฮะลงจริงให้งวดที่ผ่านมาก็เข้าตามนี้เลยสถิติก็เดินยาวๆแบบนี้นะครับหลักหน่วยล่างสามตัวมาหนึ่งตัวอ่ะวิธีทำนี่ฮะวิธีทำง่ายๆเลยอันนี้ของงวดที่ผ่านมา ลงจริงให้เป็นงวดแรกอ่ะงวดนี้ หนึ่งบวกสี่หาได้ห้า ห้าบวกหกนะครับ ห้าบวกหกลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะฮะ ห้าบวกหกลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง ฮะ หนึ่ง บวกหนึ่งก็ได้สอง สองบวกสามก็ได้เลขห้า ฮะ อันนี้บวกหนึ่งนะอันนี้บวกสาม นะเหมือนนี้เลยครับ อ่าได้หนึ่งสองห้านะครับสมาชิกนะได้หนึ่งสองห้า นะครับ ที่หลักหน่วยล่างนะสมาชิกนะที่หลักหน่วยล่าง ที่ข้อพิจารณาดีๆนะสมาชิกนะ อ่า อันนี้สุดเก่าหนึ่งสองห้า คิดว่าน่าจะมานะฮะแล้วมันชนกันด้วยกับสูตรแรกนะฮะ หนึ่ง สอง ห้าอ่ารอลุ้นได้เลยนะสมาชิกนะส่วนชุดสรุปมีแน่นอนเลข หนึ่งเลขสองเลขห้าสรุปล่างเดี๋ยวอีกสักสองสามวันเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะสมาชิกเอาสรุปเร็วๆเลยงวดนี้ ข้างล่างนะอย่าลืมนะฮะ งวดที่ผ่านมาก็ชุดสรุปล่างนะเข้าเต็มๆเหมือนกันสิบหนึ่งสี่แต่ผมไม่ได้เน้นนะครับเป็นชุดสรุป ในบินเดียวกันนะก็เข้านะฮะเข้าเป็นสี่งวดซ้อนแล้วสำหรับช่องแอดทร ชาแนล นะครับ ไม่บนก็ล่างอะ นับรวมกันเลยนะไม่บนก็ล่าง นะสี่งวดแล้วนะ ตั้งแต่งวดที่ออกเก้าสองล่างแล้วก็มาบนบนแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็มาล่างนะชุดเต็มหนึ่งสี่แต่ไม่ได้เน้นหนึ่งสี่ให้แต่มีในชุดสรุปนะ ก็ไปย้อนดูได้นะสมาชิกนะ เออมันชนกันที่ตัวไหนล่ะ สองสูตร นี่ฮะ มันชนกันที่เลขหนึ่งนะสมาชิกนะเลขหนึ่งนี้มันจะมาอีกหรือไม่สมาชิก เพราะมันชนกันที่เลขหนึ่งถ้าเลขหนึ่งไม่มาครับนี่ตัวชนนะสมาชิกนะ ถ้าเลขหนึ่งไม่มานี่ก็ เป็นสามเป็นสองเป็นห้า นะสมาชิกนะ ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกชอบตัวไหนก็นำไปพิจารณาเอานี่ผมเทียบสูตรให้นะสมาชิกนะ สูตรมันชนกันที่เลข ครับ เลขหนึ่งนะสูตรชนกันที่เลขหนึ่ง สมาชิกนะสูตรชนกันที่เลขหนึ่ง ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วย อ่ะ ลองดู เอางวดที่ผ่านมาเลขไม่ชนกันก็ออกที่หนึ่ง สี่ งวดก่อนนู้นอันนี้สามห้าอ่ะชนกันที่เลขสามนี่ งวดก่อนนู้นนี่ชนกันที่เลขหนึ่งอ่างวดก่อนนู้นชนกันที่เลขสอง อ่ะงวดก่อนหน้านู้นชนกันที่เลขสอง หาตัวชนโอ้ชน ชนกันหนึ่งสองสามสี่สี่งวดฮะเลขสองตัวนี้งวดที่ผ่านมานี้สองสูตรนี้ไม่ชนสูตรแรกได้สี่ห้าแปดสูตรที่สองได้เก้าหนึ่งมันออกที่สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่นี่ฮะ งวดที่จะถึงนี้ชนกันที่เลขหนึ่งเนี่ยผมว่าเลขหนึ่งมันจะมาอีกหรือเปล่าที่ เด่นล่างเนี่ยนะก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะเพราะว่า ชุดเลขห้าตัวเมื่อวานนี้มันติดที่เลขหนึ่งมันมีที่เลขหนึ่งด้วยนะสมาชิกนะไปย้อนดูได้นะมันมีที่เลขหนึ่งด้วยสิ ฮะมันน่าจะ เลขหนึ่งน่าจะติดมาล่างมาอยู่ด้วยนะสมาชิกนะก็ลองไปพิจารณาดูนะครับมีเลขหนึ่งกับเลขสามมันมาติด นะ สูตรนี้ด้วยใช่ไหมหนึ่งสาม หนึ่งสามแล้วก็ห้ามีติดอยู่ ที่ที่เลขห้าตัวมาสามตัว ครับสมาชิกนะอ่ะก็ประมาณนี้นะ อ่ะพรุ่งนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่าอยู่นะฮะจะเป็นสูตรไหนฝากสมาชิกติดตามด้วยนะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรเก่าอยู่นะครับสูตรเก่าก็เข้าเยอะอยู่สำหรับช่องแอดทร ชาแนลก็ฝากติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันคลิปนี้ขอบคุณครับ